ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่นะครับ บริเวณ ร้านนะครับเขาเปิดเป็นคาเฟ่แล้วก็สวนน้ำให้เล่นนะอยู่แถบกุดโง้งนะครับพนัสนิคมเราเองนะแนะนำสถาน ที่ท่องเที่ยวนะครับวิทยูคาเฟ่นะฮะ ด้านหลังผมมีปั้นองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะฮะสวยงามมาก ดูลึกลับน่ากลัวแล้วก็มีพลังนะฮะเดี๋ยวเราดูตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนไปดูกันครับ
ณถิ่นวังนาคาอันดามัน มีเทพจิตงดงามใจโอบเอื้อและอารี สั่งสมบารมีบำเพ็ญเพียรนานมาเปี่ยมเมตตาผู้สง่าปัตตภี มีสัพพวิชาแห่งมนตรา ป้องคุ้มภัยอาณาคาธรรมนำความดี องค์ดำแสนผู้แสนฤทธีกำจัดเหล่าภัยรีเจ้าแห่งสี